สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ พี่ธีรพงศ์ศรีแก้วได้ส่งหนังมาให้ผมอีกแล้วครับ ในกล่องเนี้ยไม่รู้มีกี่เรื่องนะ ผมยังไม่ได้นับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้าง เอานับให้ดูก่อนนี่นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่เรื่องเอ่ย2 4 2 4 6 7 2 4 6 7ทั้งหมด14เรื่องนะครับ ทั้งหมด14เรื่องนะขอขอบคุณพี่ธีรพงศ์ศรีแก้วอีกครั้งนะครับ พี่แกมีน้ำใจต่อผมก็หลายครั้งแล้วครับ ครั้งนี้น่าที่4ที่5ผมก็จำไม่ได้นะแต่พี่แกเขาส่งมาให้ครับ ค่าส่งอะไรส่งเคอรี่ พี่แกเขาออกให้หมดเลยครับพี่แกมีน้ำใจครับ ขอขอบคุณพี่เขามากนะครับ มาเริ่มเรื่องแรกเลยนะครับ หนังเรื่องอะไรจะเป็น DVD ทั้งหมดนะครับ จิมเคลลี่ อะไรแฟน แพนกินหน้าทึ่งของนายฮอปเปอร์อ่านยากอยู่นะ <laughs> นี่นะครับ ข้างในกล่องก็ประมาณนี้ ส่วนระบบเสียงก็ไทย 5.1 ภาคสัดส่วนภาพเป็น 4:3 แบบ1:33 ครับ 4:3 นั่นแหละสำหรับหนังเรื่องนี้จะเป็นกล่องใสสวยมากนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ชอบอยู่นะ หนังอาจจะดูยากๆหน่อย แต่สำหรับใครที่แบบคอหนังก็ดูเข้าใจหนังมันก็จะสายรางวัลหน่อยเนาะ American Sniper ครับเบนเอฟเฟกเล่นอ่ะหนังดีอันนี้ฉบับ มีเสียงไทยโอ้มี4ภาษาครับไทยและอังกฤษซาวแท็กมีครบเลยครับนี่ เป็นกล่องสวมนะครับ นี่นะครับกล่องสวม อันนี้คือปอกมัน นี่นะครับ สัดส่วนภาพจะเป็น 16:9 นะครับแบบไหนไม่รู้นะ นี่ภายในกล่องก็จะสวยงามว่าสกรีนแบบนี้ American Sniper แล้วก็เพียร์บอสแมนอันนี้ผมเคยดูแล้วล่ะครับพลิกเกมฆ่าล่าพยัคฆ์ร้ายก็คือตามสไตล์ เพียร์บอสแมนก็จะมีคำว่าพยัคฆ์ร้ายแต่ก่อนเขาก็เล่น007เนาะ ก่อนที่เดนเนเค้กจะมาเล่นแต่ส่วนตัวผมชอบ007ฉบับเพียร์บอสแมนเล่นมากนะมันดูแบบมีเสน่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยถ้าเป็นแบบ อะไรอะ คนล่าสุดเอ้าพูดอยู่เมื่อกี้ลืม <laughs> เดนเนเค้ก ใช่ป่ะ เดนเนเค้กเล่นอ่ะเป็นแอลออกแนวดุดุ ดุดันหน่อยตามสไตล์007แบบดุดัน เข้มอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้จะดูเจ้าเล่ห์นะเพียร์บล็อกแมนนี่นะครับจะเป็นกล่องสวมโอ้โหพี่ กล่องอย่างดีกล่องสวมเนี่ยก็จะราคาแพงกว่าฉบับภาคไทยเป็นกล่องธรรมดาครับพี่เขามีน้ำใจส่งมาให้อีกครับนี่นะครับข้างในแผ่น สัดส่วนภาพก็ 16:9 นะครับแบบไหนไม่รู้ไม่ได้เขียนบอกส่วนระบบเสียงก็จะมี อังกฤษและไทย 5.1 surround ครับผมอยู่ตรงนี้โอเคครับ กล่องสวมกล่องสวมเยอะมากครับเรียกก็หนัง อันนี้ดาราที่ผมชอบคนนี้เลยเดนเซลวอชิงตันชื่อภาษาไทยว่าอะไรไม่รู้แต่สำหรับคอหนังอะดูแค่นี้ก็รู้ว่าหนังเรื่องอะไรนะครับเจ็ดอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นี่นะครับ เป็นกล่องสวมอีกแล้วครับโอ้โห นี่นะครับข้างในกล่องแต่ไม่ได้สกรีนอะไรนะครับ ส่วนเรียกระบบเสียงก็มีไทย 5.1 อังกฤษ 5.1 มีทั้งหมด 4 ภาษาครับ ส่วนระบบภาพก็2:39:1 เป็น 16:9 นะครับนี่โอเคครับ มีเดนเซลวอชิงเรื่องนี้ผมบอกตามตรงผมยังไม่มีด้วยนะครับขอขอบคุณพี่ธีรพงษ์มากครับที่อุตส่าห์ส่งมาให้ ได้มาเก็บอีกเรื่องหนึ่ง American Sniper ก็ยังไม่มี อันนี้ก็ผจญภัยตำนานหมู่เกาะทะเลใต้หนังเป็นแอนิเมชันนะครับ พากย์ไทยเท่านั้น ไม่ได้ทำคลิปนานรู้สึกตื่นเต้น ลืมไปมาค้นดูว่าตัวเองซื้อหนังมาจากซีคอนบางแคนะฝุ่นจับหมดเลยยังไม่ได้รีวิวนะผมก็นึกว่าหนังผมไม่มีหนังจะรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วผมมาเปิดเอ้า ยังไม่ได้รีวิว3เรื่องนะครับเดี๋ยวจะรีวิวต่อจากคลิปนี้นะครับขอทำคลิปนี้ก่อนว่างๆจะมาทำให้ดูเพราะช่วงนี้ก็ทำแต่งานครับวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดวันนี้ผมทำก็คือผมต้องเข้ากะดึกนะ ก็คือช่วงกลางวันนี้ก็คือต้องนอนแต่ผมยังไม่นอนผมก็มาทำคลิปให้ดูก่อนเพราะผมห่างหายไปนานแล้วก็จะเหลือตรงนี้ยังไม่ได้รีวิวครับเพราะกลางคืนผมต้องไปเข้ากะแล้วครับไม่มีเวลาจริงๆครับช่วงนี้ โอเคครับมาต่อที่เรื่องอันนี้รีวิวไปแล้วเนาะรีวิวยัง เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดเรื่องไอ้หนังเรื่องนั้นผมจำได้ผมซื้อมาตั้งแต่เดือนมีนายังไม่ได้รีวิวภายในกล่องนะครับ เป็นฉบับพากย์ไทยเท่านั้นภาพจะเขียนว่า 16:9 ไทย Dolby Digital 5.1 นะครับเนี่ยโอ้โห ถ้ารีวิวตอนกลางวันก็จะมีแสงเยอะหน่อยเพราะผมใช้มือถือถ่ายมันก็ไม่ได้แบบกล้องดีๆเหมือนคนอื่นเขาถ่ายมันก็จะแสงสีภาพผมชัดผมใช้แบบ มือถือตามสไตล์มือถือถ้าแสงพอภาพมันก็จะโอเคหน่อยถ้ามืดๆบางถ่ายทำมืดๆก็จะดูแบบ ไม่รายละเอียดไม่ชัดนะผมก็เลย ต้องมาทำให้ก่อนนี่ก็บ่าย 3 กว่าแล้ว มาต่อแอนิเมชันนี้แล้วครับ นครสัตว์มหาสนุกครับหนังเรื่องนี้เป็นฉบับพากย์ไทยเท่านั้นนะครับ สัดส่วนภาพจะเป็น 16:9 ส่วนเสียงไทยก็จะเป็นไทย 5.1 นะครับ โอ้ภายในกล่องทำสวยมากนะครับโอ้โหสวยจริงๆ กล่องใสเปี้ยเลยอ่ะ ครับ ต่อที่หนังดีอีกเรื่องที่ผมชอบแล้วผมไม่มีเก็บขอบคุณพี่เขามากครับดีใจที่ได้เห็นเรื่องนี้ American Sniper มากนรกน้ำตื้นนะครับ หนังที่ชอบเรื่องหนึ่งใครยังไม่ดูต้องไปหามาดูนะครับฉบับพากย์ไทยเท่านั้นเล่นง่ายกว่าเหนือกว่า VCD แต่ทุกวันนี้ VCD ก็ไม่มีขายแล้วเขาไม่ผลิตจะเขียนชัดเจนว่าตรงนี้2:39:1 เป็น 16:9 แบบ มีขอบดำข้างบนข้างล่างนะครับ ส่วนเสียงก็เสียงไทย 5.1 แน่นอนจริงๆภายในกล่องดูก็รู้กล่องใสแต่จะมีสกรีนอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ก็จะใสๆไปเลยครับดีก็คือใสแต่ไม่มีการสกรีนอะไรก็ผมก็ว่ามันจะยังสวยกว่าเป็นกล่องดำนะกล่องแบบดำเพียวๆไปพวกกล่องพวกนั้นมันจะเป็นกล่องรุ่นเก่าหนังเก่าๆล็อตเก่าๆแล้วถ้าล็อตใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้แต่ทุกวันนี้ค่ายที่ผลิตแผ่นมาให้เราดูมันก็จะเหลือแค่มุมแมลงหรือเปล่า กับ MPO นะแคสเซลิสอะไรที่ผมได้ข่าวก็ยกเลิก ไม่ต่อสัญญากับฟ็อกกับ พาราเมาหรือเปล่าโหทุกวันนี้จริงๆอ่ะถ้าเราหาซื้อแผ่นหนังมาเก็บสะสมได้รีบซื้อเลยครับอนาคตอ่ะ ทุกวันอนาคตนี่จะไม่มีแผ่นให้สะสมแน่นอนผมว่าแต่ทุกวันนี้ออนไลน์ยังมีอยู่นะผมเห็นหลายร้านแบบมุมแมลงมันก็ยังมี ช็อปออนไลน์ที่สามารถซื้อออนไลน์ได้แต่ถ้าไปเดินตามห้างใหญ่ก็ต้องร้านมุมแมลงร้านเดียวเลยมั้ง หายากมากแม้ก็ต้องหาตามกงตามกลุ่มที่เขาปล่อยกัน แล้วก็มาต่อที่เรื่องนี้ครับ ไอชื่อภาษาไทยว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ แวมไพร์อะไรสักอย่างนี่นะครับในห้องผมมีอยู่นะแต่เป็นฉบับภาคไทยเท่านั้นพี่เขาส่งมาจะเป็นกล่องสวมอย่างดีเลยครับนี่หนังกล่องสวมเยอะมากครับ ระบบเสียงก็หูให้มาเยอะอยู่นะครับมีเสียงไทยไทย Dolby 5.1 มีซาวด์แทร็กสัดส่วนภาพ2:40:1ครับผม ภายในกล่องก็สกรีนสวยงามครับ กล่องใส สวยมากครับ บางเรื่องมันก็ซ้ำนะครับแต่จะเป็นแบบซ้ำแบบไม่ใช่กล่องซ้ำลักษณะอย่างนี้ผมจะเป็นภาพไทยแต่ผมก็จะได้เป็นกล่องสวมก็จะได้ ดูดีขึ้นมาหน่อยครับเพราะกล่องแบบนี้ถ้าเราซื้อแบบ ใหม่ๆเลยเพราะว่า200กว่านะฉบับซาวด์แทร็กอ่ะส่วนมากหนังใหม่ๆภาคไทยอ่ะก็จะ100กว่าบาทแล้ว ทุกวันนี้แผ่นก็ยังอยู่ไม่ได้ราคาหนังมันก็ยังไม่ drop ลงนะผมก็ไม่เข้าใจหน้าต้นทุนการผลิตมันแพงหรือเปล่าไม่รู้ วิกฤตไวรัสสูบนรก น่าจะหนังดีอยู่นะหนังเรื่องนี้มีมอร์แกนฟรีแมนด้วย ผมเคยดูหรือเปล่าแต่ผมจำไม่ได้แต่หนังเขาก็ หนังเกรด A นะฉบับภาคไทยเท่านั้นเล่นง่ายอัตโนมัติ นี่นะครับเสียงไทย 5.1 สัดส่วนภาพ 16:9 แบบ 1:78:1 ครับ ภายในกล่องก็จะเป็นกล่องใสแบบนี้สวยงามครับ นี่เดนในเค้กคนนี้แหละที่ว่าเล่น 007 ล่าสุดเผื่อใครยังไม่รู้จริงๆเขาก็รู้ ไอ้ชื่ออะไรวะ ผมก็จำไม่ได้เนี่ยท่านก็ลองอ่านเอานะผมก็จำ ตอนนี้ก็จะเป็นฉบับ2ภาษานะครับแต่ไม่มีกล่องสวมนะเป็นกล่องใสแบบนี้ภายในกล่องก็แบบนี้ ก็จะมีอังกฤษ 5.1 ไทย 5.1 สัดส่วนภาพจะ 16:9 แบบไหนก็ไม่รู้นะครับ เขาเขียนรายละเอียดแค่นี้นี่นะครับ กล่องใสเยอะมาก จอห์นนี่เดฟอันนี้น่าจะเป็นภาคแรกหรือเปล่าใช่ป่ะเฮ้ยหรือผมเข้าใจหนังคนละเรื่องกันนี่หว่า ไม่ใช่ อันนี้เรื่องอะไรไม่รู้ผมก็จำชื่อไม่ได้ ผมเป็นคนอ่านอังกฤษไม่เก่งนะเนี่ยผมก็เลยอ่านอังกฤษให้ดูไม่ได้ท่านไหนที่เป็นคอหนังเขาก็รู้อยู่แล้วหนังเรื่องอะไรเนาะ นี่นะครับส่วนระบบเสียงเขาจะอังกฤษ 5.1 ไทย 5.1 ครับผม สัดส่วนภาพ ไม่หาไม่เจอนะครับว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย ภายในกล่องก็โอ้โหสกรีนมาสวยงามครับ เดนนี่เทโอ คนนี้ จำได้อะอยู่บทหนึ่งอะจอห์นนี่23จาก อะไรวะ คอนแอร์เนี่ยตัวร้ายอะจอห์นนี่23เนี่ยผมจำได้เลยคนนี้หน้าแกโหดมาก เพชฌฆาตพันนรกนี่นะครับ เป็นฉบับภาคไทยเท่านั้นนะครับเลี่ยง ไทย 5.1 สัดส่วนภาพก็จะเป็น1:33 ต่อ 1ตรงนี้ครับ1:33ก็4:3นะครับอธิบายง่ายๆให้เข้าใจ ภายในกล่องก็ เป็นกล่องใสครับสวยงามเสียดายภาพเป็น4:3ครับ นี่ ไอชื่อไทยว่าอะไรผมก็นึกไม่ออกนะที่ว่าไปติดอยู่เรือกับเสือนะหนังดีนะครับแต่ในห้องผมก็มีแต่เป็นฉบับภาคไทยเท่านั้นนี่แต่ก็ได้ของดีมาเป็นฉบับกล่องสวม4ภาษาครับไทยอังกฤษ ผมมี4ภาษาเป็น16:9แบบ1:88 ต่อ 1นะครับนี่16:9แบบ1:88 ต่อ 1เงาอาจจะสะท้อนหน่อยต้องขออภัยนะครับ นี่เรื่องระบบเสียงก็มีครบ4ภาษาเลยครับภายในกล่องก็โอ้โหสวยงาม นี่ครับหนังเรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์เรื่อง อะไรไม่รู้ผมก็จำสาขาไหนไม่รู้นะ แล้วก็มาต่อเรื่องท้าย อันนี้ก็หนังดีอีกนะครับผมก็จำนึกชื่อไทยไม่ออกจริงถ้าไม่มีภาษาไทยให้อ่านนะบางเรื่องถ้าแบบหนังที่ผมแบบชอบๆหน่อยผมก็จะ ดูแค่ปกผมก็รู้ว่าหนังเรื่องอะไรนี่เป็นฉบับกล่องสวมอีกแล้วนะครับนี่นะครับ ไม่ใช่ กล่องแบบธรรมดาอะไรนะครับพี่เขาส่งมามีแต่กล่องดีๆหนังแบบไม่ใช่นี่สภาพกล่องไม่ใช่เก่านะที่พี่ธีรพงศ์เขาส่งมา นี่แสดงถึงความดูแลใส่ใจในการรักษาของพี่เขามากครับเนี่ยกล่องเขายังใหม่กิ๊กเลยนะครับเนี่ยคือเขาเก็บสะสมดีครับคือต้องเข้าใจพี่เขาก็คอหนังนะครับแต่เขาก็อยากแบ่งปันนะสำหรับคนที่แบบ รายได้น้อยๆที่อยากจะเป็นสายสะสมเพราะส่วนมากพี่เขาก็เคยบอกว่า พี่เขา ดูสตรีมมิ่ง <laughs> ออกสำเนียงอีสานสตรีมมิ่งเยอะกว่าซื้อแผ่นแล้วทุกวันนี้เพราะมัน สะดวกสบายไงครับ แกก็จะเก็บไว้เป็นบางเรื่องที่แกชอบนะเป็น Blu-ray อะไรประมาณนี้บางเรื่องที่ ไม่ได้เก็บเขาก็จะส่งมาให้ผมเพราะ เขาก็ดูคลิปผมนั่นแหละว่าผมส่งมาแล้วเขาคงจะดูแลรักษาของของเขาดีเขามั่นใจส่งมาให้ ผมก็เป็นคนรักหนังฮะใครส่งมาผมก็เก็บดูแลรักษาไอ้ที่เห็นกองๆนี่ผมก็ กองไว้เพราะผมไม่มีชั้นวางผมยังไม่มีตังค์ซื้อชั้นวางแบบสวยๆนะจริงๆใจอยากได้เป็นตู้กระจกแล้วมาจัดเรียงสวยๆเหมือนคนอื่นเขาแต่ตอนเนี้ย เอาง่ายๆถ้าเงินขัดสนเงินกินอะไร <laughs> ก็ยังไม่ค่อยมีตอนนี้ต้องไว้เป็นตามยถากรรมแต่ก็ผมก็ดูเก็บ ดูแลรักษานะครับ ไม่เคยเอาแผ่นให้คนอื่นดูการหยิบแผ่นวิธีหยิบแผ่น ผมก็หยิบถูกวิธีตลอดเวลาจับแผ่นเนี่ย การจับแผ่นออกมาก็อย่างนี้ไม่ใช่เคยถ้าแบบคนอื่นที่ไม่ใช่คอหนังไม่ใช่คนที่ดูแลรักษาแผ่นเราเวลายืมแผ่นไปมันก็เอามือไปจับเงี้ย สุดท้ายเอามาคืนเราแผ่นเสียอะไรอย่างเงี้ยนี่นะครับ อย่างเราเนี่ยถ้าเป็นคอหนังคนที่ชอบสะสมแผ่นหนังเนี่ยเขาจะรู้วิธีการจับแผ่นอะไรยังไงนะครับ การสะสมเนี่ยครับ วันนี้ผมยังไม่ให้ดูนะ จะมีอังกฤษ 5.1 และไทย 5.1 นะครับ สัดส่วนภาพก็จะเป็น 16:9 แบบ2 ต่อ 40 ต่อ 1 ครับผม ภายในกล่องก็เปิดเมื่อกี้นะ สวยมากครับ อันนี้น่าจะใครเล่นนะไอคริสเตียนเบลนะครับ เป็นกล่องสวมนะครับ โอเคครับ 14 เรื่องก็ครบแล้ว นี่นะครับกองอยู่ข้างหน้า โอ้โหแผ่นแต่ละแผ่นในกล่องสภาพกล่องไม่ใหม่นะครับ พี่เขาดูแลรักษาดีมาก โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ธีรพงศ์ศรีแก้วนะครับ ที่ส่งหนังมาให้ผม น่าจะรอบที่ 4 ที่ 5 ผมก็จำไม่ได้แล้วขออภัยนะครับ แต่ก็ขอบคุณพี่จากใจนะครับ ที่มีน้ำใจต่อผมหลายครั้งแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวแผ่นหนังที่ คนเขาส่งมาให้ดูว่ามีเรื่องอะไรก็ครบแล้วนะครับ 14 เรื่อง เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะรีวิวไอ้ที่หนังที่ผมซื้อมาให้ดูอีกทีครับ คลิปนี้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมแล้วก็ขอบคุณพี่ธีรพงศ์ศรีแก้วนะครับ ที่ส่งหนังมาให้ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs> ไหว้หลายรอบ